Late ต้องเรียนแจ้งว่าวันนี้เราอาจจะแสดง late นิดหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับผมทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพิ่นปิดไฟเพิ่นปิดไฟบ่ได้ให้เขาได้ซ้อมเขาก็เลยบ่ได้สะดวกในการซ้อมซ้อมเมื่อวานนี้หลังสี่โมงเย็นใช่ไหมฮะเราซ้อมเมื่อวานนี้หลังสี่โมงเย็นเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยเรื่องไฟฟ้าเพราะแล้วเราอาจจะมีการแสดงวันนี้ late นิดๆหน่อยๆสิบนาทีสิบห้านาทีไม่เกินนี้ครับผมกับตอนนี้มีชื่อว่าพังคีนะครับผมนักแสดงของเราวันนี้บอกเลยว่าแต่ละคนนะครับผมบุคลิกแตกต่างกันไปเริ่มต้นจากคนนี้ก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิคครับ
ซีแกมแสดงเป็นอะไรนี่
รับบทเจ้าแก้วลูกพญาขอมครับ
ใช่ไหมเจ้าแก้วเขามีท่าไหมนี่
ใช่ครับ ไม่มีครับ
อ่ะไม่มีเหรอ
มีแต่พ่อจะสอนในกลุ่มปิดครับ
โอ้เอาให้ไปดูในกลุ่มปิดเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อน้องอะไรนะ
เจ้าแก้วครับ
น้องเจ้าแก้วโอเค
สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกแล้วบทเป็นอีหยังนี่คือเป็นหัวเป็นอีหยังมันยุงมันยังคือนี่
เป็นญาติศรีปทุมมาค่ะ
โอ้รับบทเป็นย่าศรีปทุมมานะครับผมวันนี้อ่ะมีอะไรอยากบอก
เรียบร้อย
เอฟ ซี ไหมวันนี้
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามานะคะ ทุกคนวันนี้บอกเลยว่าพวกเราทุกคนทุ่มเทกันมากนะคะ
อ่า
แมนครับผม
มาคนดอนๆเนี่ย
สวัสดีครับ น้องรีโอโตเกียวมิวสิคครับ
เฮ้ยเธอเดินออกมานิดนึงสิลูกเดินออกมาข้างหน้าสิป้าดอันนี้คือผิวจริงแบบไม่ได้แต่งอะไรเลยใช่ไหมลูก
ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับเพราะว่าวันนี้แบบ late มากก็เลยทำได้แค่นี้ครับไม่ได้
มาช้ามาก
ใช่ครับ
เอาทิชชู่เปียกมาดิเอาอย่างนี้คุณรับบทเป็นอะไรเนี่ย
รับบทเป็นกระหอกดอน
กระหอกดอนเขามีท่าไหม
มีครับ
อาจารย์ขอดนตรีให้กระหอกดอนหน่อยใช่ละดนตรีดนตรีกระหอกดอนนะนะ
ได้ปะล่ะอาจารย์คอยเป็นกระหอกดอนบ่แม่นเกี่ยวหนามาเด้
จ้างสันแล้วอย่ายิ้มลูกอย่ายิ้มมันเห็นเขียวมันคือแก้วน้ำมา
โอ้ยเสียใจแห้งโอ้ยให้ก่อนเด้อ
เออโอเคเอาไปเบิ่งในกลุ่มดีกว่านะลูกเนาะอืมโอ้ยเราก็ถือว่าเป็นใจให้เว้ย
สวัสดีครับ
เป็นอะไรครับวันนี้
เป็นพญาขอมครับ
พญาขอมครับ
ครับผม
พญาขอม
พญาขอมเป็นเจ้าของเมืองของวังแห่งหนึ่งที่ ย่านได้ย่านเอาเอาผมก่อนเนาะพญาขอมครับผมมีลูกมีลูกสองคนครับพี่น้อง
ครับ
เว้ายากยากผู้หนึ่งเป็นผู้ชายผู้หนึ่งเป็นผู้หญิง
อ่า อ่า
จักจังแต่ว่าอันบ่ได้บ่นี่
เบาได้
บ่ได้เนาะอันผู้ชายก็สิปกครองเมืองแต่ว่าหากบ่อยากเป็นเด้เพิ่นอยากเป็นอยากล่ำเพิ่นว่าซั่นบ่อยากซ้อมมวย
โอ้ลูก
มันอยากเป็นจังซั่น
ลูกเจ้าเป็นผู้อันติที่ว่าอยากล้ำนะผู้ใดนี่
นี่แหละลูกข่อย
โอ้ลูกเจ้า
ลูกข่อยได้บท
ลูกเจ้าคือบอกมันโกนไหมนะมันล้ำมาหอดข้ออะไรวะ
<laughs>
โอ๊ย
บอแมนครับบอสอันนี้เอ่อทีมงาน
เป็นบ้าแล้วน้ำนี่
costume เขาลืมเล่มได้ออกครับผม
หรือว่าเขาตกแต่งหรือเปล่า
เขาตกแต่งเพิ่มเติมครับเล่มเป็นจังซี่
อ๋อโอเค
โรงงานเดียวกันเนาะเฮาอืมไปฮอดใช่ล่ะ
ก็นั่นละ
อ่ะเป็นพญาขอมครับผมรับบทเป็นพญาขอมเป็นพระราชาอีกล่ะแต่ว่าอีพี่นี่ง่ายแน่บอกภาษาอีสาน
โอ
อืม้
ภาษาถนัดเลย
เข่าข้อเลยแหละครับ
โอเค
มวนกรุ๊ปหาได้กลุ่มเลยนะครับพี่น้องฝากซื้อบัตรจองตั๋วครับ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิคครับ รับบทเป็นพานครับ
ปาดคือสิหามาอายุหากินหมานอพานเฮากระได
พลานกินแสบครับ
ถึงแขนถึงขาแบอึ้งตึงที่ให้บ้า
พลานกินแสบครับช่วงนี้ครับ
พานมิทาบ่เนี่ย
โอ้ยมีแล้วเนาะครับ
เออ
เขามีเอา
อาจารย์ดนตรีขอทาดนตรีทาพานแน่เจ้าอืมข่อยขอทุกทุกอาชีพ อย่าโดดลูกมันคืออึงเออฮึบนี่คือนายพราน
ใช่ครับผม
ที่กินแซ่บที่สุดในโลก
แมนครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคครับ
น้องอาร์ตต้องยังเป็นสิ่งรับอะไรลูก
รับบทเป็นผาแดงครับผม
ผาแดงตัวจริงเสียงจริงนะครับผมไป
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องฟกโตเกียวมิวสิคครับผม รับบทเป็นเจ้าสามครับผม
โอเคเอ้าฟอนนี่คือพี่ไหมโอ้นำอุ่นมาหน่อยเอามาแล้วมาแล้ว
ครับผม
เมื่อกี้เป็นอะไรลูก
เมื่อกี้มันนั่นอยู่ดีๆมันก็กิ่งขึ้นแล้ววันเนี้ยมันเดียดแดดนิดนึงครับ
มันปวดท้องเหรอ
ไม่ครับผม
มันวิ่ง
อยู่ดีมันก็วิ่งมันมันกิ่งแล้วมันก็อันนี้เพิ่นก็เลยพาไปนั่งครับ
อืม
ครับ
โอเค
ครับผม สวัสดีครับ น้ำอุ่นโตเกียวมิวสิคครับผม รับบทเป็นปู่ศรีสุโธครับ
อ่าระบบเป็นปู่ศรีสุโธนะครับกับน้องน้ำอุ่น
สวัสดีครับ น้องบอลโตเกียวมิวสิคครับผม รับบทเป็นนาคินครับผม
จริงดิ
จริงครับผม
นาคินที่อยู่ในร่างของแม่สีตางอะนะ
ใช่แล้ววันนี้ได้มา แม่ชอบฝัน
ฝันว่า
ว่าแม่แม่โดนลัด
อืม
แม่โดนงูรัด วันนี้แม่ก็เลยเป็นงู
งู
แล้วแม่ก็พกงูมาด้วย
อืม ว้าวใหญ่ไหมล่ะ
เท่านี้
โอเค
อันนี้ปูครับบ่แม่นปูพอชีสิโทเด้
เอ้า ผู้ใดคือบอแต่งหน้าให้เราคือล่างหน้าออกจากสันวิเชียน
อันนี้นาจริงนั่นล่ะเป็นจังซี่ปกติมาน่ะนาแต่ง
โอ้หน้าจริงดิ อืมแห้งเถ่าแห้งซ้ำเติมเนาะ
อืมบัดที่นี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าบ่ต้องแต่งดอกเอาธรรมชาตินี่ล่ะอืมปูสา
เออ ปูสา
มาเบิงมาแง่งลูกเต้านี่ล่ะสุผู้สุคน
ดูแลปกปักรักษาลูกหลานเอาต่อไป
อืม แม่น
โอเคคุณวิเชียรกับบทปูสา
ครับสวัสดีครับคุณแอกรุโตเกียวมิวสิคครับ
แนกรุ่นโตเกียวมิวสิกระบทเป็นผู้ใดครับ
ครับผม วันนี้รับบทเป็นนายครับผม
เป็นนาย
ครับเป็นนายแต่เป็นคนใช้ครับ
โอเค
อ่า
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิคค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา ก็บอกให้ได้ถามหนูอยู่
รับบท
หนูลูกเมียหน่อยได้นี่
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นติ่งค่ะ
เป็นติ่ง
ใช่ค่ะ
ตริงแตรนเหรอฮะ
<laughs> เคยคิดไปในหัวแล้วว่ามันมันจะมีคำหนีอีหลี
ติ่งอะไร
เป็นติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทป้าบป้าบ
โอเค โอเค ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผู้ชินจังโตเกียวมิวสิคครับ รับบทเป็นทศครับเป็นพ่อของน้องหลินเป็นชาวบ้านผู้ที่สิบห้าลูกไปมวน
อะพอน้องลินบ่เนี่ย
แมนครับ
น้องลินท่าขอนย่างน่ะ
แมนครับผม
ยุใส่น้องลินมาละฮอละตี
น้องหลินพอดีติดงานมีงานหลายงานเด้
ป้ารับงานสอนพร้อมตีนี่
แมน <laughs> รับงานซ้อน
ปาติโทมาให้ท่านแสดงกูเด้อสู
เพื่อนก็เลยแบ่งเวลาไม่โตเกียวนำ
อ่า
นะครับสิพาลูกพาเต่าพาครอบครัวพาเมียไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟ
ครับ
มวนแน่นอนอย่าลืมซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบ
ซื้อหมองไหนเนี่ย
ทักไปที่เพจโตเกียวมิวสิคหรือว่าจิ้มลิงก์ครับที่ว่าปักไว้ให้
บ่
แมนครับ
จักบาทเนี่ย
ร้อยยี่สิบเก้าบาทบ่มีเปลี่ยนแปลงครับ
เอาคือถือแท้
เอาสำนีพ่อบ่หลายอย่างรวย
อืม แม่นแหละเนาะเพิ่นขายอาหารดีเนาะควบคุมที่จังเนาะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะรับบทเป็นไพรนะคะเป็นแม่น้องหลินนะคะ
เฮ้ยนึกว่าอยู่ร้านฟินขับมาอยู่เหรอเนี่ย
ค่ะ
บอสน้ำตาลแห่งฟินขับเหรอไปอยู่กับผู้ชายเป็นอึ่งตึงขึ้นนะลูก
ค่ะ
เอาวันนี้รับบทเป็นอะไรฮะ
แม่น้องหลินค่ะ
แม่น้องหลิน
ชื่อไพรค่ะ
ชื่อไพร วันนี้เป็นไงบ้างกับการซ้อมเวลาของคุณน้อยนิดเพราะว่าคุณก็ไปอยู่ร้านฟินขับแบบว่า ไปดูแลแคชเชียร์การเงิน
บทเยอะมากเลยค่ะก็ทำได้นะคะเพราะหนูเก่งมากค่ะ
อยากฝากอะไรถึงร้านฟินขับวันนี้ในฐานะที่คุณไม่อยู่
ระวังเจ๊งนะคะหนูไม่อยู่
ป้าด ระวังคอร์รัปชันเหรอ
<laughs> ไม่มีค่ะ
โอเคขอบคุณน้องน้ำตาลนะครับกับบทบาทของน้องวันนี้ เอฟ ซี ก็รอติดตามว่าน้องจะมาแสดงหรือไม่แต่น้องก็มาจริงๆเพราะว่ารายได้น้องไม่พอนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
ปาดคือเรื่องอารามแท่นี่ที่เขาคอมเมนต์คนนี่ตีเขาเมนต์อะไรชุดนี่ตี
คอมเมนต์ว่าอะไรคะบอส
ไม่มีอะไรค่ะ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ
รับบทเป็นอะไรครับ
ก็ รับบทเป็นอายค่ะ เป็น
อืม
อายค่ะ
อืมอายคือชื่อเหรอฮะ
ชื่อค่ะ แต่ว่า
เป็นคน
แต่ว่าบุคลิกจริงๆไม่อายนะคะ
ต้องรอติดตามในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ราคาที่
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทที่เพจโตเกียวมิวสิคค่ะ
ซื้อตอนนี้ทันไหมนี่
ซื้อตอนนี้ก็อาจจะทันนะคะ แต่ถ้าซื้อเมื่อวานทันแน่นอนค่ะ
จ้า
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิคครับ
ป้า คือจังคือจังอันผู้ใหญ่อันที่คือจังผู้ใหญ่อันที่ว่าไปแล้วนั่นไหม
เศรษฐีเมืองอุดร ไปใส่ครับ
อันดังๆอันไหม
ไปใส่ครับ
ไปทั้งเขานั่นไหม มันคือผู้หนึ่งอยู่เด้คือไผเอา
ขันเทิงเด้
อย่าว่าโรเบิร์ตสายคอนนะ
บอลา
ผู้ใดอีกละบัดนี้
เออเขาบอกถึงเพิ่นดอก
โอเค สวัสดีครับ เป็นอ่าคุณสันติครับผม
คุณสันติ
แมนครับ เป็นนักการเมืองและเศรษฐีเมืองอุดรธานี
ปาด
ที่ชั่วร้าย
อ้าวมีเกี่ยวข้องกับเมืองอุดรธานีด้วยเหรอคะ
เมืองอุดรธานีแขนแขนตอนตอนๆเลยครับ
อืม
แมนครับผม
มื่อนี้อยากบอกอย่างก็พี่น้องหน้าเวทีหน้าจอ ตอนนี้คือหน้าจอตอนนี้ดูเป็นหมื่นๆคน รับชมสดๆตอนนี้หมื่นกว่าท่าน
ครับผมท่านซีซัวไลซ้ำใดอยากรู้ว่าซัวไลซ้ำใดให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเขามาเบิงนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เหตุผลที่ไว้หนวดหลังจาก อี พี นี้จะโกนหนวดขอบคุณครับ
เออ สมความมันบองสีนะมันเคยอยู่น้ำซ่องดูฮี่เนาะขอบคุณครับเนาะ
สบายดีข้าน้อยซื้อชอปเปอร์โตเกียวมิวสิก
อืม
สำเนียง
สำเนียงมันคือไทยเลยแต่วันนี้
สำเนียง เอามือนี้รับบทเป็นคนลาวดิบอ
อ๋อคนลาว
ใช่ครับเป็นคนลาว
รับบทเป็นคนสปปลาว
แม่น <laughs> อย่างน้อแม่นมานะครับผมกับรับบทเป็นพัดครับผมครับเป็นยุคปัจจุบันบอกได้ไหม
บอกได้
บอกเป็นยุคปัจจุบันของพังคีนะครับผมก็รับบทเป็นคนลาวเลยครับผม อี พี นี้ก็คือท้าทายอีกหนึ่งก็คือต้องเว้าต้องเว้าเป็นเป็นภาษาเพื่อนบ้านเลยนะครับผมภาษาลาวเลยนะครับ
อ่า อู้ตัวนี้เสียงฝนตกแรงมากนะเธอ
ครับผม ใช่
ซึ่งบอกว่าตอนนี้ฝนตกแรงมาก
ใช่ครับผม
สมัยก่อนนี่ครบรอบหนึ่งปีที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว สมัยก่อนอยู่ในป่าไปไลฟ์สดในป่าเนาะ ถ้าฝนตกก็ไลฟ์ไม่ได้ ถ้าพายุเข้าก็ไลฟ์ไม่ได้ แต่วันนี้เราก็ยังส่ง on air ออกไปทั่วโลกได้ เพราะว่าเราอยู่ในสตูดิโอ
ใช่แล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากเขาคุ้มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมขอบคุณมากให้กำลังใจพ่อหลายๆนะครับ
ครับผมขอบคุณชอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับแม็กซ์สรันนะครับ รับบทเป็นผาแดงเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันชื่อว่าดินครับที่
ชื่อว่าดิน
ใช่ครับชื่อว่าดินครับ
อ้าวเราติดตามดินนะครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
เอามาคือผีปูผียาแต่บนนี้
สวัสดีครับมือกีตาร์โตเกียวมิวสิคครับ รับบทเป็นผีผู้เอ่ออันเป็นตาสมานครับผม
โอ้
ก็อยู่ในยุคปัจจุบันครับ เป็นคนที่ค่อยให้แง่คิดสัจธรรมเกี่ยวกับทางโลกให้กันกับคนในยุคปัจจุบันครับผม
ครับ อื มจังสั้นบอก
ครับ
อันผู้ใดอยู่ข้างๆหนนะ
อันนี้เมียเก่าครับ
เอาอยากรู้จักเล่าแม่
เอาเอาน้ำเพื่อนเนี่ย
สบายดีขะน้อยมีนามว่าบัวขะน้อยเป็นเศรษฐีทางเมืองลาวขะน้อยมีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าพัด
อืม
แม่คิงโตเกียวมิวสิกนะคะรับบทแทนครูจูนนี่ค่ะ
ป่าอ๋อจริงๆแล้วบทนี้ครูจูนนี่จะได้แสดงแต่ว่า
บอสเลือกแม่คิงค่ะ
<laughs> แต่ว่า
แต่ว่า
ครูจูนไปเสริมหน้าอกจริงๆแล้วแม่คิงแกก็เป็นทีมงานเบื้องหลังที่แบบว่าคอย
ใช่ค่ะ
support ในเรื่องต่างๆทุกเรื่องแต่วันนี้แม่คิงต้องจับใหม่เองเพราะว่าครูจูนเองก็ลำบากหน้าอกไม่สามารถยกขึ้นแสดงได้ในวันนี้
ค่ะ
นะครับผมเพราะครูจูนก็ไปเสริมหน้าอกที่โรงพยาบาล เค ไอ เอ็ม Hospital ตอนนี้วันนี้มาไหม อยู่ตอนนี้อยู่ไหน
มาเยี่ยมอยู่ครับ
เอากลับไปแล้วเหรอ
กลับแล้วใช่ครับผม
อ๋อ มาอ่างนมใหม่คู่จูนจะได้เปิดเปิดนมให้บอสบิ๊กเบิงมาสั่นข่อยว่าไอ้ได้พนะเปิดกังคือพนะป๊าดบ่เห็นดอกเพราะว่ามันค่าอันเพิ่นหัดสายไปอยู่แต่เพิ่นเปิดแผลให้เบิ่งว่าเออมันดีขึ้นแล้วเด้มันไข้ขึ้นแล้วเด้เพิ่นวาจั่งสีเนาะอ่ะจากนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องความมวลความสื่นรอคุณอยู่ในกลุ่มปิด ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผมจิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดให้บนหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ กับน้องออมแอมหมอลำไอดอลและก็น้องหลินท่าขอนยางอินฟลูเอนเซอร์จากทาง TikTok ครับ ไปกันต่อกับคุณวิเชียรชัยเลิศกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
วันงานประหารใจ
อ่าเชิญเลยครับ
โอ้เริ่มปวดขาแล้ว